โอ้โห ดูดอกเทียนดิฮะ สวยงามมากๆเลยฮะ อันนี้ดอกเทียนสีชมพู เรามาดูยามค่ำคืนกัน สวยงามมากๆฮะ ต้นนี้ต้นเดียวฮะ ดูฮะ เป็นกอใหญ่เลยฮะ ดูฮะเนี่ย กอใหญ่จริงๆฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ชมดอกไม้ยามราตรีกับน้าเล็ก อันนี้คือดอกเทียนสีชมพู ปลูกในสวนของ แฟลตหกเนี่ย เทพมิตรเป็นคนปลูกนะก็ดูแลเป็นอย่างดีใช้ปุ๋ยใบไม้นะก็เป็นใบตะเคียนนะแถวนี้ใบไม้เยอะ นะใบตะเคียนใบ หูกระจงบ้างนะ ก็เอามา คลุกเคล้าดินที่นี่นะ กอใหญ่มากๆเลยฮะ เนี่ยต้นเดียวกอใหญ่จริงๆ ดอกก็ดกพลูด้วย ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ เลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะไม่มีพวกแมลงรบกวนนะ แล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะใช้ เมล็ด ซึ่งดอกเทียนที่นี่ก็มีหลายสีนะมีทั้ง สี ส้มสี แดงนะสีชมพูนะ โอ้โหสีแบบสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าสองสีอะไรก็มีฮะสวยๆทั้งนั้นเลย แต่วันนี้พามาชมสีชมพูเนี่ย กอเดียวเนี่ยใหญ่มากๆเลย ดูดอก ก็ลำต้นก็ เหมือนกับไม้อวบน้ำแหละฮะนะเป็นไม้ คล้ายๆอย่างนั้นนะฮะ ลำต้นกลวง ก็ต้องการน้ำเยอะอยู่ ปลูก อย่างน้อยให้โดนแดดสักครึ่งวันก็ยังดีนะ แต่ถ้ากลางแดด ถ้าปลูกกลางแดดเนี่ยกลางวันเขาจะเหี่ยวเพราะฉะนั้นตอนเย็นจะต้องรดน้ำด้วย ต้องรดน้ำเช้าเย็นนะ เพราะว่าเขาต้องการ น้ำเยอะแล้วก็ชุ่มน้ำนะ ชอบดินชุ่มๆแต่ไม่แฉะนะฮะนะ นี่ฮะ น้าเล็กก็พามาชมไม้สวยๆอ่ะเดี๋ยวดูดอกกันใกล้ๆสิ ดอกใกล้ๆก็ สีชมพูสวยงามฮะนะแต่ว่าเนี่ยมันโดนฝนไปหน่อยนะเนี่ย วันนี้ฝนตก ลักษณะใบเขาพิเศษก็คือเนี่ย เป็นเหมือนฟันเลื่อยเลยนะ ใบเรียวยาวเหมือนฟันเลื่อย ออกดอกเรื่อยๆทุกวันฮะดกทุกวัน อ่ะวันนี้น้าเล็กก็พามาชมดอกไม้สวยๆกันนะที่ชื่อว่าดอกเทียนสีชมพูครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ